ญครับท่านรองศาสตราจารย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย จากขอนแก่นนะครับท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผมขอผมขอมีส่วนร่วมในการ อภิปรายมาตราหกนะครับ งบประมาณงบกลาง ซึ่งมีจำนวนประมาณ แปดแสนสี่หมื่นสองพัน สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับประมาณ แปดหมื่น แปด แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านเนี่ยนะครับ ท่านประธานครับ ประเทศไทยเนี่ยมันช่างมีกรรมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็พูดถึงว่าประเทศไทยนี่มีวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่ก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ พอตอนนี้นะครับท่านประธานครับ จากข่าวของ บี บี ซี วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เขาได้เชิญผู้บริหารเกี่ยวทางการเงินของบริษัทเอกชนสามสถาบันเนี่ย มาคุยกัน แล้วก็สรุปว่า สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นศตวรรษที่สูญหายทางเศรษฐกิจ หายยังไงครับคือหนี้มันเยอะโตช้า เก่งแต่ผลิตสินค้าที่โลกไม่ต้องการ ท่านประธานครับ นี่แหละครับทำให้ เขาเสนอว่ารัฐบาลต้องทำงานหนัก work hard to survive คือยังไงก็ตามต้องให้รอดให้ได้นะครับ จะไปพึ่งการท่องเที่ยวคงไม่ได้ เพราะการบริโภคในประเทศนี่มันลดลง แล้วเศรษฐกิจนี้เริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้แหละครับจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายถ้าแย่ก็หยุดจะหยุดการลงทุนหยุดการซื้อขาย เพราะคนไม่มีเพราะไม่มีเงินในระบบ ท่านประธานครับ รัฐบาลของ ที่ ท่านเศรษฐาก็ได้มาแถลงนโยบายเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนมีนโยบายตั้งแต่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งตอนนั้นเราก็อภิปรายอย่างกว้างขวางนะครับ ผมขอ สรุปไว้นิดหนึ่งนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการที่จะให้มีเงินหมื่นไปให้ประชาชนเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มปริมาณ เงินเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจเพราะว่าเงินตอนนี้มันไม่มีครับ เหมือนที่ท่านดรสุชาติเคยพูดถึง ระบบเศรษฐกิจเหมือนบ่อปลา ปลาก็คือประชาชน น้ำก็คือเงินถ้าน้ำมันควรจะปริ่มพอดีพอดีนะครับปลาก็ว่ายไปได้ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันลดลงเงินในระบบไม่มีปลาก็บาดเจ็บครับ ทั่วหน้าเลยครับใครอยู่ในบ่อประเทศไทยนี่บาดเจ็บล้วนๆนะครับ อันที่สองนะครับ ต้องเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนครับโอกาสของพรรคเพื่อไทยอย่างที่ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณได้มาพูดแล้วว่าโอกาสก็คือโอกาสในการที่จะ มีโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับ คิดอะไรถ้ามีความมีศักยภาพก็สามารถหาได้มีเงิน มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น อันที่สามที่สำคัญนะครับมีการอภิปรายบ่อยนะครับก็คือเป็นการวางรากฐาน digital economy ให้คนให้ระบบให้เกิดความคุ้นเคยเพราะเชื่อว่าจะทำให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นประมาณ สองหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ รัฐบาลก็ได้พยายามทำทุกอย่างนะครับตอนแรกจะไม่กู้ก็จะกู้ จะจ่ายเป็นตัวเลขก็ไม่จ่าย ก็ทำไม่ได้สุดท้ายด้วยเหตุการณ์ในบ้านเมืองที่เกิดอะไรก็ไม่รู้เละเทะนี่นะครับ ไม่ว่ากระบวนยุติธรรมของเราก็ไม่รู้อะไรครับเอาเรื่องเอ่อ จริยธรรมมาว่ากันเป็นเรื่องใหญ่นะครับทำให้อาจจะต้องมีการจ่ายเป็นเงินสด ทำให้จ่ายไปที่กลุ่มเปราะบางประมาณ สิบสามจุดห้า และคนพิการด้วย อีกหนึ่งล้านก็ประมาณสิบห้าล้านคนนะครับอันนี้จ่ายผ่านไปทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็เพื่อต้องการให้เงินหมุนนะครับ อันนี้อย่างน้อยก็บรรเทาไปก่อนในปีงบประมาณหกเจ็ดอันนี้ปีหกแปดก็อย่างที่มีสมาชิกได้อภิปรายว่า รัฐบาลต้องการเงินเยอะนะครับซึ่งถ้าไปดูในข้อห้าเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทซึ่งดูแล้ว ก็สูงนะครับแต่พอมาดูแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีเงิน กลับมาเป็นแวตบ้างเป็นภาษีบ้างซึ่งจะมีการเก็บทำให้บอกไม่ได้ว่าในปีหกแปดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านประธานครับ การ ที่รัฐบาลต้องทำอย่างนี้ผมเห็นใจนะครับ เพราะว่า นอกจากจะวางพื้นฐาน digital economy โดยเฉพาะมีท่านสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยได้บอกว่าอีกหน่อยต้องมี digital ไอ ดี โครงการบัตรสามสิบบาทรักษาทุกที่โดยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยมีการกรอกข้อมูลนะครับ ใช้เลขสิบสามหลักอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ท่านประธานครับ ผมจะหาเงินยังไงครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเคย มีนโยบายนะครับไม่ใช่เคยมีนโยบายว่าต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นโดยให้มี จี ดี พี โตขึ้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ให้ถ้าเราไม่แก้ไขไม่มีดิจิทัลวอลเล็ตนี่มันก็ไม่ถึงนะครับ ท่านประธานครับต้องถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ถ้าไม่มีแล้วก็จะได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานที่เคารพครับ มีดร.สุชาติเนี่ยเคยแนะนำว่า เราจะหาเงินเข้าประเทศนี่ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือทำให้ค่าเงินบาทไม่แข็งค่านะครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย เงินบาทของเรานี่แข็งค่าแล้วก็ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนี่ ได้ เสนอไว้ชัดเจนนะครับว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะกระทบรายได้ผู้ส่งออกหายไป หนึ่งแสนล้านบาทหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นเนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการเงินนะครับที่เราพูดกันคือเรื่องการคลังก็ควรจะเข้ามาปรึกษากับรัฐบาลแล้วช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพราะเศรษฐกิจของเรามันจะแย่จริงๆ ให้ ค่าเงินบาทของเราเนี่ยอ่อนตัวลงถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ประมาณสัก ให้มีเงินเฟ้อประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ผ่านมากรกฎาคมหกเจ็ดนี่นะครับท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ยก็บอกว่าทำได้แค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ตรงเป้านะครับอันนี้ต้องไปจี้ท่านท่านผู้ว่า เพราะว่าอันนี้จะทำให้เงินเข้ามาให้ในประเทศและจะทำให้ จี ดี พี ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในภาวะที่บ้านเมืองโอลวงโอละเวงอย่างนี้นะครับเราต้องก้าวข้ามไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ